ส้มตำค่ะ ส้มตำกุ้งสดนะคะ
ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ
วันนี้เราได้กุ้งมานะคะ
เป็นคู่เดทที่ดูเหมาะสมและเข้ากันสุดๆเลยค่ะ
ส้มตำกุ้งสดด้วยจ้านะคะ
ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ค่ะ
กินกันเลยจ้านะคะทุกคน
สำหรับคุณผู้ชมนะคะวันนี้เราก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำกันต่อค่ะ
มีข้าวเหนียวด้วยนะคะ
แต่จะเป็นอะไรนั้นไปชมกันเลย
แซ่บมากค่ะแซ่บมากนะคะ
ช่วงท้ายของรายการแบบนี้นะครับเราก็มีสิ่งดีๆมาฝากคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณปอภาคภูมินะ
พี่ปูก็ใช้มือเหมือนเดิมนะคะทุกคน
สวัสดีนะครับสวัสดีพี่หอมครับ
ครับสวัสดีครับ ไหนมาดูซิยังไงครับผม
ครับวันนี้คือต้องบอกว่าผมเป็นตัวแทนจากโรงงานมาเอง ใครที่ดูรายการเจพีเอาอยู่นี่คือโปรพิเศษ ถามนะถามพี่หอม ถามสาวๆ ถามแฟนรายการไปพร้อมกันเลย ปกติซื้อคอลลาเจนไซส์หนึ่งแสนสองหมื่นมิลลิกรัมกินได้ประมาณหนึ่งเดือนอะน้าก็อยู่ประมาณเท่าไหร่ถ้าเป็นคอลลาเจน
อร่อยมากเลยค่ะ
น้านะหอมเลยอ่ะพี่หอมก็อยู่ประมาณ
ซื้อ หกร้อยเก้าสิบร้อยเก้าสิบ
อ่ะหก ร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยพันหนึ่ง
เอาจริง ๆ ผมในฐานะที่คนที่แบบประเมินจากคุณค่านะ ต้องมีพัน up
ปกติถ้าใครซื้อคอลลาเจนไซส์นี่เลยว่าไซส์มาตรฐานคือ120,000มิลลิกรัม กินได้ประมาณหนึ่งเดือนเหมือนที่พี่ต้นหอมบอก 690 700ต้องมีเหมือนน้าบอกพันหนึ่งต้องมี แต่วันนี้ใครเปิด Take Me Out ใครเปิดช่อง 3 โปรเฉพาะวันนี้ครับ 24 สิงหาคมต้องตกใจกับโปร ผมไม่จ่ายพันหนึ่งเท่าเดิมแต่ขออนุญาตเบิกของเข้ามารายการครับ ไม่ให้กระป๋องหนึ่งครับ วันนี้ใครดู Take Me Out อยู่จ่ายพันหนึ่งเอาไปหนึ่งกระป๋อง เอาไปสองกระป๋องครับ เอาไปสามกระป๋องครับ และเอาไปสี่กระป๋องกินได้สี่เดือนและไม่หมดครับ มีของแถมมาด้วย เบิกของแถมมาด้วยครับ ให้งาดำบวกยูซีทูอีกหนึ่งกระปุกสองกระปุกสามกระปุกสี่กระปุกหนึ่งกระปุกสามสิบแคปซูลกินได้หนึ่งเดือนสี่กระปุกกินได้สี่เดือนหมดหน้าจอจ่ายพันเดียวและเราบริการส่งฟรี
อร่อยมากค่ะ เสียดายไม่มีผักนะคะ
และก็ไม่พอครับ วันนี้ 24 สิงหาคมใครไม่สะดวกโอนเงินไม่เป็นไรเก็บเงินปลายทางได้แปลว่าของถึงหน้าบ้านค่อยกำเงินสดให้ก็ได้
อ่า
นี่คือโปรเฉพาะแฟนรายการช่องสามและจริงๆ
เมื่อเช้าถือเงินไปจำกัด
ถ้าไม่ใช่โรงงานมาขายของเองไม่มีสิทธิ์ทำราคาลักษณะแบบนี้นะครับ
อ่า
ผมมาในนามของบริษัทโนวาออร์แกนิกจำกัดวงเล็บไทยว่ามหาชนมหาชนแปลว่าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์
ครับ
เป็นมหาชนนะครับ แล้วตัวคอลลาเจนของเราปกติวางจำหน่ายที่ไหนบ้างครับ ร้านบูธวัตสันซีเจบิ๊กซีโลตัสวันนี้ 4 กระป๋องจ่ายพันเดียวให้งาดำลูตินฟรีอีก 4 กระปุก
คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
และถ้าสินค้าไม่ได้จริงโทษนะครับบูธวัต.